อานิสงส์ของความปีติในพระพุทธเจ้า ในสมัยของพระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเถระเกิดในตระกูลพราหมณ์ ต่อมาออกบวชเป็นฤาษี ในสมัยนั้นมีการไหว้ มหาปฐพี เพราะพระโพธิสัตว์จุติจากหมู่เทพชั้นดุสิต ก้าวลงสู่พระครรภ์ของพุทธมารดา ในภพสุดท้าย แผ่นดินก็ไหวสนั่น เลื่อนลั่น มหาชนเห็นเหตุการณ์แล้วตกใจกลัว จึงไปถามฤาษี ฤาษีบอกว่า เป็นบุพนิมิตแห่งการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านระงับความหวาดกลัวของมหาชน และประกาศให้ทราบถึงความปีติ ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ฤาษีท่องเที่ยว ในมนุษยโลกและเทวโลกด้วยบุญกรรมนั้น